เอ้า ได้คลิปแล้วบาดนี้ ใส่สวยๆ หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม เอฟอยู่ เอฟอยู่ ปลาไหลครับ มื้อนี้ใส่บั้งลันไว้แปดหลัง มาไปพ้อนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ ไปลุ้นนำกันเด้อบาดนี้ แต่ละทางเขา มันก็สิฮกๆ แน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันครับ หลังแรก ว่าสิมีโตปะ สภาพหมายครับ ประมาณนี้ วัดบั้งลันเฮา เบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ หมาน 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 บ่มี หลังแรกก็ฟาวแล้วพี่น้องเอ้ย หลังแรกก็ฟาวแล้ว หาไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้บาด เดี๋ยวเนาะ ฟ้าวอีกแล้วพี่น้อง แต่มีโตอยู่คือบ่มี ฟ้าวคือเก่า โอ้ แม่นอยู่บ่
ไหลบุ้ย อ้าว
สองหลังแล้ว ฟ้าวสองหลังแล้ว มาเบิ่งหลังนี้บ่ โอ้ย คือฟ้าวต่อเนื่องกันเนาะ ฟ้าวอีกแล้ว <laughs> สามหลังแล้ว ฟ้าวแล้วครับ โอ้ย ฮังมดตัวนี้ <coughs> โอ้ย ว่าอยู่พุ้นน่ะ โอ้ ฮังมดไป <laughs> สามหลังครับ มันบ่มีโตบ่วะ มันเป็นนำคนใส่แล้วบ่นี่ คนใส่บ่หมานมาพี่น้อง เหลือสองหลัง ได้คลิปบ่เนาะบัดนี้เนาะ คลิปนี้ ได้บ่ได้ก็ลงคือเก่าหั่นแหละ เอาบรรยากาศเนาะพี่น้อง บ่เน้นปริมาณ เน้นบรรยากาศ นี่คือความสุขครับ มักหาซื่อๆดอก ภาพหมายเป็น โอ้ เป็นตามีครับ แต่ก็มีอยู่ดอก แต่มันคือบ่เข้าบุ เหยื่อบ่ถืกปากคนบ่ เหยื่อปลาต้ม เอ้า เข้าแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ย ยามมาตั้งหลายหลัง บ่เข้า ใส่สวยอยู่เด้พุ้นน่ะ ยังงามๆเลย โอ้ ใส่ดีอยู่ โอ้ ได้คลิปแล้วบาดนี้ <laughs> ได้คลิปแล้วครับ ได้คลิปแล้ว โอ้ย ตุ้มแปดหลัง ยามมาหก บ่เข้า ยามหลังที่เจ็ดไปเด้นี่ เอ้า ได้คลิปแล้วบาดนี้ ใส่สวยๆ หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม ครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับบาดนี้ ว่าสิได้โตบ่ สวย ไป นี่แหละครับสภาพหมาย ผมว่ามันเป็นตามีดอก นะครับ หมาน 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 จึง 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 บ่มี บ่เข้าวะ บั้งลอยบ่ ก็ทับไปอยู่ ตัวเดียวพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ โอ้ คลิปตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายดอกครับ เลิกงานมาก็ไต้ไฟใส่เอาซะเด้ บ่มีเวลา นี่ก็มายามยามเช้า ยามได้แล้วก็จะไปเฮ็ดงานได้บาดนี้ มื้อนี้ก็ได้ อันนายพรานท่านใดแนะนำได้เด้อครับ ใส่แบบใด เฮ็ดแบบใด เหยื่ออีหยังสูตรใด แนะนำแหน่เด้อ ตัวเดียวก็เบิ่งพี่น้องบัด เบิ่งกับว่ามันสิตัวงามบ่ เอฟอยู่ เอฟอยู่ เอฟอยู่ครับ ใส่ชุดสวย
3 นิ้วพุ้นล่ะ
3 ขีดอยู่มั้ง ตัวงามครับ ตัวเดียว บั้งนั้นแปดบั้ง มีโตอยู่ มีโตอยู่ เดี๋ยวมาซ้ำครับ มาซ้ำ เหยื่อ เอาเหยื่อใหม่ <laughs> ฝากติดตามด้วยเด้อครับ นายพรานใหม่ ติดตามนายพรานใหม่แหน่เด้อน้อง